จวบนครปฐมจังหวัดละเจ็ดสระบุรีลพบุรี อ่าสระบุรีสามลพบุรีสองนะฮะส่วนสุพรรณนครนายกเพชรบุรีจังหวัดละหนึ่งรายครับภาคเหนือเชียงใหม่พบผู้ป่วยเยอะที่สุดคือสิบเอ็ดรายรองลงไปคือเชียงรายนครสวรรค์จังหวัดละสี่รายแม่ฮ่องสอนเพชรบูรณ์จังหวัดละสามรายตากสุโขทัยจังหวัดละสองรายส่วนพะเยาแพร่พิษณุโลกอุทัยธานีจังหวัดละหนึ่งรายครับส่วนอีสานอุบลเยอะที่สุดเลยครับตอนนี้สิบสองรายบุรีรัมย์เก้ารายนครราชสีมาสุรินทร์อุดรจังหวัดละแปดรายมุกดาหารสี่รายชัยภูมิขอนแก่นเลยร้อยเอ็ดจังหวัดละสองรายอำนาจเจริญกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูหนองคายศรีสะเกษยโสธรจังหวัดละหนึ่งราย ส่วนภาคตะวันออกนะฮะพบผู้ป่วยเยอะที่สุดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีสามสิบหกรายฉะเชิงเทราเจ็ดสระแก้วห้าจันทบุรีและปราจีนบุรีจังหวัดละสามรายระยองสองรายครับ ส่วนภาคใต้ภูเก็ตพบเยอะที่สุดสี่สิบเอ็ดรายนะฮะเมืองท่องเที่ยวยะลาสี่สิบรายปัตตานีสามสิบสามสงขลายี่สิบเจ็ดสุราษฎร์สิบกระบี่กับนราธิวาสจังหวัดละเจ็ดรายพัทลุงสี่นครศรีธรรมราชสามและก็ตรังสองครับ นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยที่รอผลการสอบสวนโรคยังไม่สามารถระบุจังหวัดได้อีกสองร้อยสี่สิบหกรายทำให้ภาพรวมตอนนี้อย่างที่รายงานไปข้างต้นคือผู้ป่วยในไทยเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า รายครอบคลุมพื้นที่ห้าสิบเจ็ดจังหวัดเยอะสุดก็อยู่ภาคกลางใต้อีสานตะวันออกแล้วก็เหนือตามลำดับตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าคนที่ป่วย
ค่ะ
ต่างจังหวัดเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นกำลังจะแซงกรุงเทพไปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะตัวเลขใกล้เคียงกันนะคะอย่างละครึ่งแล้วนะคะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วค่ะ
นะครับ อืม ครับ
ห้าสิบเจ็ดจังหวัดในทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี้นะคะ
อืม
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะที่จังหวัดนนทบุรีนะคะไปพบว่าผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุหกสิบแปดปีเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากโควิด
ครับ
สิบเก้า แต่ มารู้ว่าเป็นโควิด สิบเก้า ก่อนเสียชีวิตเพียงแค่สองวันเท่านั้นเองและจากการสอบสวนโรคปรากฏว่าไปดูมวยมาถึงสองสนามด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะรวมถึงแมตช์ที่
โอ้